ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับเจอกัน ยามเย็นๆนะครับ อตอนนี้ก็ ยัง <coughs> ไม่เข้าสู่ฤดูร้อนอยู่นะครับก็ อากาศก็ยังเย็นสบายนะครับ ก็เช่นเคยนะครับวันนี้มาพบ มาพบกับพี่น้องนะครับก็มี สูตรวิเคราะห์หวย มาฝากมาฝากเช่นเคย นะครับ ก็เป็นสูตรที่ เคยทำมานะครับ เข้าบ้างหลุดบ้างนะครับก็ ถือว่า แต่ก็ เลขเด่นนะครับก็ ยังเข้าอยู่นะครับมาสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ ผลหวยงวดที่ผ่านมานะครับก็คือ สี่หนึ่งสอง สี่สามสามนะครับ ก่อนหน้านั้นก็คือ ห้าแปดเก้านะ สองห้าหก นะ ตัวเลขที่จะเอามาเทียบนะครับ เก้าศูนย์สี่เจ็ดหกห้า สี่สามสอง หก สามสามแล้วก็ เจ็ดหนึ่งสาม ห้าหกห้า ตัวเลขที่เหมือนกัน ในครั้งนี้นะครับ จะเหมือนกันอยู่สองตัวนะก็คือสามสาม ก็จะเทียบ เป็นสูตร ที่แตกต่างกันไปนะครับ สูตรก็มีอยู่ว่า คู่แรกนะครับที่จะนำมา หาผลลัพธ์ นะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เจ็ดกับหกเนาะเจ็ด บวกกับหก คู่ที่สอง ตัวนี้นะ ตัวนี้กับ ตัวนี้ สามกับหก แล้วก็ คู่นี้นะครับ สามกับห้า แล้วก็อีกคู่หนึ่ง นะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับ สี่กับสอง รอบนี้ ไม่มีตัวแปรนะครับ ไม่ได้ใช้ตัวแปร ก็จะหาผลลัพธ์นะครับ ก็จะได้สิบตัวนี้ได้สิบสามเนาะสิบสาม เป็นสี่เป็นสอง หกกับสามเป็นเก้าเก้าศูนย์ ตัวนี้เป็นแปดนะตัวนี้ เป็นแปดเนาะแปด เป็นเก้าเป็นเจ็ด ตัวนี้ เป็นหก เป็นหกเป็นเจ็ด เป็นห้า อ่าก็จะเอา ตัวเลขนะครับจาก ผลลัพธ์นะครับ กลุ่มนี้นะครับมา หาเลข เด่นนะครับเลขเด่นก็จะเอาตำแหน่งที่ มาบ่อยที่สุดนะครับตำแหน่งที่ ตัวเลขนั้นอยู่นะครับจากเทียบจากสถิตินะครับ เด่นนะ ศูนย์ ห้า แปดแล้วก็เก้าเนาะ จับชุด อ่าก็จะให้อยู่ที่ ศูนย์สอง ศูนย์เก้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สี่ห้า ห้าแปด แปดสาม แล้วก็เก้าเจ็ด อ่าต่อไป สามตัวนะ ก็จะให้อยู่ที่ สามศูนย์เก้า เก้าศูนย์สอง แปดแปดสาม แล้วก็สาม หนึ่งแปดนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เห็นสูตรของลุงแล้วนะครับอมอง แตกต่างจากลุงยังไงก็จับชุดเพิ่มเติมได้นะครับ ก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับ ลักษณะของสูตรนะครับ ก็จะ เทียบกับ งวดที่ ผ่านมานะครับ ความเหมือน ความ แตกต่างนะครับก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี ช่วยกัน พิจารณานะครับเห็นความแตกต่างจาก จากที่ลุง วางไว้นะครับก็ จับชุดเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับ ในการติดตามลุงมาโดยตลอดนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อให้ได้รับการแจ้งเตือนนะครับในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอสวัสดีครับ